ฮัลโหล สวัสดีกันตอนร้อนๆอย่างเงี้ยนะคะลูกค้า ตอนบ่ายๆนะคะ อ่า หลังนี้เรากำลังงัดพื้นกันนะคะ ลูกค้านะ กำลังงัดพื้นเดี๋ยวนิชาจะพาไปชม วิธีการงัดพื้นนะคะ วันนี้อ่าเรางัดพื้นไม้สักนะคะ ลูกค้านะคะ เป็นสักทองเก่านะคะ ลูกค้า นี่นะคะ แผ่นใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ กำลังลงมาแล้วนะคะ อ่า แผ่นยาวๆหนาๆนะคะ หนากันเลยนะคะ อยู่ที่ อ่า เกือบเกือบสี่เซนเลยนะคะ ลูกค้านะ อ่า นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับไม้เรานะ นี่นะคะ สวยๆยาวๆหนามากนะคะสำหรับพื้นหลังนี้จะอยู่ที่หน้าสิบ เอ่อ นั่นนะคะ อยู่ที่หน้าสิบสอง สิบสามนะคะ หนาสี่เซนนะคะ ลูกค้ายาวหกเมตรนะคะ ลูกค้าหลังนี้นะคะ หนาสี่เซนยาวหกเมตรเนี่ยดูความยาวนะ นี่นะคะ ความยาวอย่างนี้เลยนะน้องๆมายกกันสองคนเลยนะคะเราจะพาขึ้นไปชมนะคะ ข้างบนกันนะคะ ขึ้นบันไดยากมาก ดูสิคะบันไดแบบ แบบนี้ค่ะลูกค้า บันไดโบราณหลังเนี้ยคือหกสิบปีนะคะหกสิบปีนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ โคตรโคตรนานเลยนะคะลูกค้า มานะคะ ข้างล่างก็ทำงานนะคะเหลืองกันหมดนะคะวันนี้นะคะ ทีมงานจิโก้รื้อบ้านนะคะลูกค้า นี่นะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะยาวๆสวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะ แต่ละแผ่นหนาสวยมากนะคะลูกค้า โอ้โหเสียดายเขาเอาแบบว่า เอาไม้แผ่นใหญ่เข้าเสาไปแล้วลูกค้าแบบมันแหว่งอะ <laughs> เสียดายมากเลยคนโบราณแบบ เขาน่าจะเอาไม้ที่แบบว่า เล็กๆใส่แบบใส่คอเสาอย่างเงี้ยนี่เขาเอาเล่นแผ่นใหญ่ใส่เลยนะคะลูกค้า มันก็เลยแบบโอ้โหเห็นแล้วเสียดายมาก เสียดายไม้นะคะ โอ้โหความหนาหนาสวยจริงๆสำหรับ หลังนี้นะคะ นี่นะคะเรางัดกันทีละแผ่นนะลูกค้านะ อ่ะ พี่เกะกะใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปข้างหลังก่อนแป๊บนึง อ่าได้แล้วนะคะ โอ้โหสวยจริงๆนะคะลูกค้า จะอยู่ที่หน้าสิบสอง สิบสามนะคะ สำหรับหลังนี้นะคะยาวหกเมตรหมดเลยนะคะลูกค้า หนานี่สี่เซน สบายๆนะคะความหนานะคะ นี่นะคะทีมงานเรานะคะ นี่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอ่าพื้นสวยๆ หลังนี้นะคะทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นฝานะคะ หลังนี้สวยงามหมดเลยนะคะ ลูกค้า เป็นบ้านแบบโบราณนะคะ จะมีจั่วแต่นิชางัดออกหมดแล้วนะคะ จั่ว งัดจั่วออกหมดแล้ว มันเดินทางไปลำบากนะจั่วมันเดิน เอาขึ้นรถอะไรก็แบบว่ามันยากเยอะแบบมันกว้างมากอะค่ะ ลูกค้า เลยไม่อยากจะเอาไปแล้วเพราะว่า อยู่ที่บ้าน <laughs> ขายให้กับอ่าลูกค้าที่อยุธยาไปแล้วนะคะ อันนี้เลยขี้เกียจเอาไปแล้ว นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าดู ความสวยงามนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ อ่า ท่านใดต้องการไม้สักสวยๆทักนิชามาได้นะคะ ที่ร้านมีอยู่ประมาณ อ่าจะยี่สิบยกอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้สำหรับพื้นสักนะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ ยังไงก็โทรมานะคะ ลูกค้านะคะ